ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันใน map Anime Vanguards นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมารีวิว Sung Jin-Woo ร่าง Vanguard กันนะครับทุกคนอ่ะซึ่ง Sung Jin-Woo นะครับเป็นตัว Vanguard ตัวที่สามนะครับ ของเกมนะอ่ะนี่ตัวนี้เลยนะครับ นี่อ่ะเมื่อเราทำการกดดูนะครับจะมีแอนิเมชันแบบนี้นะ โอเค นี่นะครับอ่ะเป็นตัว Vanguard ตัวที่สามของเกมนะโอเค นะครับอ่ะ มาเดี๋ยวเราเรามาดูวิธีการได้ของ Sung Jin-Woo ร่าง Vanguard กันก่อนนะครับอ่ะซึ่งวิธีการได้นะครับเราต้องไปลง raid นะอ่าไม่ใช่ดิ ลง dungeon นะครับทุกคนนี่ มันจะเป็นโหมดใหม่นะครับในอัปเดตนี้นะนี่นะครับตรงนี้ นะลง dungeon นะครับอันไหนก็ได้นะซ้ายขวานะครับอ่ะลงไปนะครับให้มัน drop กุญแจนะโอกาส drop นะครับอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ อ่ะนะครับหรือว่าเราจะเก็บโทเค็นนะครับอ่าให้ครบ สองพัน นะแล้วก็มาแลกกับพี่ค้างแหลมตรงนี้ได้นะครับนี่ อ่ะซึ่งพอเราได้อ่าเจ้ากุญแจสีแดงมานะครับเราจะต้องไปทำ quest นะครับซึ่งมันจะมีทั้งหมดนะครับสี่ quest นะ อ่าซึ่ง quest นะครับมันจะไม่เรียงหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับมันจะสุ่มนะครับว่าอันไหน ขึ้นก่อนอันไหนลงท้ายนะครับอ่ะโอเคนะซึ่ง quest แรกนะครับจะเป็นการฆ่า King Ant นะครับทั้งหมดห้าสิบตัวนะก็เป็นบอสใน dungeon นั่นแหละนะครับ quest ต่อมาเอ่อ quest ต่อไปนะครับจะเป็นการ อ่าสังเวย ตัว mythic สามสิบตัวนะครับอืมแล้วก็ quest ที่สามนะครับจะเป็นการ อ่าเรียกทหารเงา ห้าพัน ตัวนะครับสำหรับ Sung Jin-Woo ร่าง mythic นะเออ โอเคแล้วก็ quest สุดท้ายนะครับจะเป็นการสังเวยอีกิทนะครับอืมพอเราทำ quest ครบทั้งหมดทั้งสี่ quest นะครับเราจะได้เป็นน้ำอมฤตแห่งชีวิตมานะครับพอเราได้นะครับเราก็สามารถไป E R สามารถไป Evo Sung Jin-Woo ได้เลยนะครับทุกคนอ่ะโอเค นะ มาเดี๋ยวเรามาดู passive กันนะครับอ่ะซึ่งธาตุนะครับก็จะเป็นธาตุอโนนะโอเค นะครับเป็นมี skill นะ cooldown นะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบห้าวินะครับเป็น The System นะครับอืม passive นะครับ passive แรกนะ The Army Supply นะครับ อ่าตัวละคร Sung Jin-Woo นะครับจะมีความพิเศษนะครับเมื่อเราวางนะครับมันจะมีอ่าแถบ mana ขึ้นมานะครับอืมทุกครั้งนะอ่าที่สตาร์ทอ่าทุกครั้งที่เริ่มแมตช์นะครับเกจ mana นะครับจะเต็มนะอ่าแล้วถ้าเกิดว่าทุกครั้งเนี่ยที่เรา spawn นะครับเราจะเสีย สี่สิบ mana นะครับถ้าเกิดเราเรียกอ่า ทหารเงาออกมานะเราจะเสีย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ mana นะครับ อืม ทุกครั้งนะครับที่สามารถ kill enemy ได้นะครับจะฟื้นมาอ่าจะฟื้น mana สองเปอร์เซ็นต์ นะครับอืมแล้วก็ทุกครั้งที่เสีย mana นะครับเราจะได้ damage นะครับ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค อ่า passive ต่อมานะครับเป็น The General นะครับอ่าทุกครั้งนะครับที่ Ally Summon ตายในระยะของ Sung Jin-Woo นะครับจะเพิ่ม damage ห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าแล้วก็ buff นี้นะครับจะถูก reset นะครับหลังจากที่โจมตีนะอืมแล้วถ้าเกิดว่าไม่มีอ่า unit ที่เรา summon นะครับอยู่ใน เส้นทางนะครับ ตัวของ Sung Jin-Woo เนี่ย จะ ได้ buff นะครับอ่าระยะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ damage อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าก็จะเป็นการ ตีตีมอนเพื่อที่จะฟื้นฟู mana นะครับอืม โอเค ส่วน passive สุดท้ายนะครับ The Monarch นะ อ่าพวกทหารเงานะครับที่เรา summon มานะเลือดของทหารเงานะครับ อ่ามันจะเป็น ก็คือเปอร์เซ็นต์ของ mana เราเนี่ยจะเป็นเลือดของ อ่าเลือดของทหารเงานะครับอืมถ้าให้อธิบายง่ายๆก็คือยิ่ง mana เยอะเลือดทหารเงายิ่งเยอะเออประมาณนั้นนะครับอืม โอเคไปเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันนะครับอ่ะแล้วก็มี cosmetic นะเดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะครับ แม่งเท่มากนะครับทุกคนนี่ อ่าเดี๋ยวผมใส่ไปแล้วกันนะ โอเคนะครับทุกคนมาเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่านะครับผมบอกเลยว่าแม่ง โคตรโหดโคตรอลังการนะครับสำหรับ Sung Jin-Woo ร่าง Vanguard นะ เออผมบอกเลยว่าแม่ง อัปเดตนี้นะครับแม่งเน้นเท่อย่างเดียวเท่านั้นนะ เน้นเท่นะครับอัปเดตนี้ ต้องเท่ไว้ก่อนติดแอคเหมือนในอนิเมะเป๊ะ โอเคเพิ่มตังค์กัน อ่ะประมาณนี้น่าจะพอนะครับ โอเคมา Sung Jin-Woo นะครับใช้เงินวางนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะวางได้ทั้งหมดสามตัวนะครับเดี๋ยวผมจะวางสักตรงนี้แล้วกัน โอเคเดี๋ยวรอฉากโหลดก่อนนะครับทุกคน นี่เห็นไหมมันจะมี mana ขึ้นมานะครับหนึ่งร้อยนะ โอเคนี่ได้เป็นความพิเศษของตัว Sung Jin-Woo นะ โอเคนะครับอ่ะ เมื่อเราวางนะครับเราสามารถใช้ skill ได้เลยนะอืม โอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดู skill ที่หลังนะครับอืม มาเดี๋ยวเรามาเริ่มอัพกันก่อนดีกว่านะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดูแอนิเมชันก่อนนะ ปึ๊บ อ่ะนี่นะครับ อ่ะนี่นะแอนิเมชัน นี่นะครับจะให้อีกิทออกไปตีนะโจมตีหลายฮิตด้วยนะครับปั่นหนึ่งรอบแล้วก็สับลงมานะ นี่โอเคเห็นปะตอนนี้เราไม่มีทหารเงานะครับ damage มันจะเพิ่มนะระยะก็เพิ่มนะครับ โอเค อ่าแล้วก็ผมใส่สัตว์เลี้ยงมาด้วยนะครับซึ่งสัตว์เลี้ยงที่ผมใส่นะครับเป็นเบลุนะสามารถแลกได้กับ Sung Jin-Woo หน้า dungeon นะครับใช้สองร้อยโทเค็นนะ ซึ่งความสามารถของเบลุที่เป็นสัตว์เลี้ยงนะครับอ่าจะเป็นการ ลบทหารเงาออกไปห้าตัวนะครับแล้วก็ทำการ buff damage ให้กับ Sung Jin-Woo นะครับก็ buff เท่าไหร่ก็อยู่ที่ว่าเราซื้อไปแล้วมันได้เท่าไหร่นะครับ โอเคไป อัพขั้นแรกนะครับใช้เงิน สองพันสองร้อย นะ damage จะเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย นะครับ หกจุดเจ็ด วิระยะ สามสิบสี่ อ่ะขั้นต่อไปนะครับใช้เงิน สามพัน นะ damage จะเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน หกจุดเจ็ด วิระยะ สามสิบหก ขั้นต่อไปนะครับใช้เงิน สี่พัน นะครับ damage จะเป็น หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยหกสิบ นะครับ สี่จุดห้า วิระยะ สามสิบแปด นะครับแอนิเมชันใหม่นะ นี่อ่ะการโจมตีนะครับจะเปลี่ยนเป็นทรงกรวยนะครับทรงกรวย นี่เดี๋ยวให้ดูแอนิเมชันนะครับ อ่ะ จะเป็นอีกิทนะครับออกไปฟาด อ่ะตีไหลฮิตด้วยนะท่านี้ อ่ะซึ่งดีนะครับอ่ะแล้วก็โมเดลเนี่ยเขาทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับสองตัวนี้นะ ดู อ่ะนี่เห็นปะ อ่าแม่งเท่จัดเลยทุกคน นะโอเค ไปขั้นต่อไปนะครับใช้เงิน ห้าพัน นะ damage จะเป็น หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย นะครับอ่ะสี่เอ้ย หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดสิบ นะครับ สี่จุดห้า วิระยะ สี่สิบเอ็ด ขั้นต่อไปนะครับใช้เงิน หกพันสองร้อย damage จะเป็น หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยยี่สิบ นะครับ สี่จุดห้า วิระยะ สี่สิบสี่ อ่ะขั้นต่อไปนะครับใช้เงิน เจ็ดพันแปดร้อย damage จะเป็น สองหมื่นสองพัน นะครับ อ่า ห้าจุดสี่ วิระยะ สี่สิบเจ็ด ขั้นต่อไปนะครับใช้เงิน เก้าพันสองร้อย damage จะเป็น สองหมื่นหกพันแปดร้อยสี่สิบ นะครับ ห้าจุดสี่ วิระยะ ห้าสิบ ขั้นต่อไปนะครับใช้เงิน หนึ่งหมื่นสามร้อย damage เป็น สองหมื่นแปดพันสองร้อยหกสิบ สี่จุดเก้า วิระยะ ห้าสิบสอง อ่ะขั้นต่อไปนะครับใช้เงิน หนึ่งหมื่นสองพัน หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับอ่า damage จะเป็น สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ สี่จุดเก้า วิระยะ ห้าสิบห้า อ่าขั้นต่อไปนะครับใช้เงิน หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย damage จะเป็น สี่หมื่นเจ็ดพันสามร้อยสามสิบ นะครับ เจ็ดจุดหนึ่ง วิระยะ ห้าสิบแปด นะครับแอนิเมชันใหม่ อ่ะนี่นะครับจะกลายเป็นทรงกรวยเหมือนเดิมอ่ะซึ่งแอนิเมชันนะครับพี่ค้างแหลมก็จะออกไปโจมตีกับอีกิทด้วยนะนี่ โคตรเท่นะครับ อ่า คือมันตีหลายฮิตด้วยมันมันดี นี่นะครับทุกคนมันเท่มากนะ บอกแล้วอัปเดตเนี้ยเน้นเท่นะครับ ขั้นต่อไปนะครับใช้เงิน หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย damage จะเป็น ห้าหมื่นสองพันเก้าร้อยแปดสิบ เจ็ดจุดหนึ่ง วิระยะระยะ หกสิบเอ็ด อ่าแล้วก็ขั้นสุดท้ายนะครับใช้เงิน หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อย damage จะเป็น ห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบ เจ็ดจุดหนึ่ง วิระยะ หกสิบสาม อ่ะโอเค นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดู skill กันดีกว่านะครับทุกคน อ่ะจะมีสอง skill นะครับเป็น Shadow เนี่ยจะเป็น Summon นะครับ Attack เนี่ยจะเป็นการ nuke นะครับอ่ะ จะเป็นการ nuke นะครับก็คือโดนทั้ง map นะ skill Attack เนี่ย ซึ่งมันจะมีทั้งหมดสามท่าด้วยกันนะครับอ่ะจะมีของ Sung Jin-Woo นะครับของอีกิทก็ท่าโจมตีประสาทนะครับ ซึ่งสามท่านี้นะครับใช้ได้แค่ครั้งแค่ครั้งเดียวต่อหนึ่งต่อหนึ่ง อ่าใช้ได้ครั้งเดียวต่อหนึ่งตานะครับอืม อ่ะอย่างสมมุติถ้าเราลงอินนะครับเราก็จะกดได้แค่รอบเดียวนะครับอืม นะ โอเค ซึ่ง damage เนี่ยมันก็ค่อนข้างแรงนะครับอืม แล้วก็มันมันมันโดนทั้ง map ด้วยนะอืมซึ่งค่อนข้างดีนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับทั้งสาม skill นะ เดี๋ยวผมจะเริ่มที่ Sung Jin-Woo ก่อนแล้วกันนะครับ นี่ อ่ะมันจะเป็นแอนิเมชันแบบนี้นะ อ๋อ
やっとその答えが分かった。
อ๋อโอเคนะทุกคนคือ มันเหมือนในเกมนั้นเลยครับทุกคนไอ Solo Leveling อะไรที่น่ะ เหมือนกันเป๊ะเลยแอนิเมชันเนี่ย คือคือดีนะครับทุกคนคือดีอันนี้คือดี ดีอันนี้ดีมากอันนี้ดีมาก นะครับอ่ะแล้วมันก็สามารถ ใช้ได้ครั้งเดียวนะครับนี่พอเรากดอีกมันก็จะใช้ไม่ได้นะครับมันจะใช้ได้แค่ครั้งเดียวต่อหนึ่งตานะ โอเคต่อไปนะครับจะเป็นท่าของอีกิทนะ นี่นะครับ มันโคตรเท่ นี่นะครับอ่ะเราจะได้เห็นอีกิทสีม่วงแล้วนะทุกคนคือแบบปกติอีกิทสีม่วงก็มีนะแต่เป็นมันเป็น shiny นะเอออันนี้มันไม่ใช่ shiny แล้วมันเป็นตัวละครจริงๆแล้ว นะโอเค นะครับแล้วก็ต่อไปท่าสุดท้ายนะครับจะเป็น ท่าประสานนะครับนี่ ปั๊บอ่ะรอมานะก่อนรอมานะ อ่ะโอเคท่าประสานนะครับปึ๊บ นี่ โอ้ โอ้ ไงทุกคนผมบอกแล้วว่า อัปเดตนี้เนี่ยเขาแม่งอวยพี่ค้างแหลมสุดๆอะแม่งทำเท่ คือเน้นเท่อะอัปเดตเนี้ยเอาเอาตรงๆเน้นเท่อะ แม่งโคตรอวยอะตัวเนี้ยบอกเลย นะ โอเคต่อไปจะเป็นการเรียกเงานะครับอืมนี่ นะครับจะมีทั้งหมดอ่า ห้า ห้าตัวนะครับอืมก็จะเป็นทหารเงาสี่ตัวนะครับแล้วก็ทหารเงาปกตินะครับ ซึ่งอะไรเนี่ยก็จะเป็นการ เรียกเงาปกตินะครับนี่ก็ให้เราทำการกดเปิดนะครับนี่มันก็จะเรียกทหารเงา แบบนี้ออกมานะ อ่า มันก็เรียกไปเรื่อยจนกว่ามานาเราจะหมดนะครับอืม นะเออซึ่งถ้าเราไม่อยากเรียกนะครับแล้วก็กดปิดนะ นี่นะครับทุกคน อ่ะแล้วก็ทำการกดปิดไปนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่เอานะ นี่โอเค นะเดี๋ยวเราจะทำเดี๋ยวโอเคอันนี้ก็จะเป็นการเรียกทหารเงาแบบปกตินะครับไม่มีอะไร โอเค มาตัวแรกนะครับอ่าเจ้าแทงนะครับอ่าที่เป็นหมีนะซึ่งตัวนี้นะครับไม่ไม่ได้มีความพิเศษอะไรนะครับอ่าใช้มานาในการเรียกนะครับอยู่ที่สี่สิบนะ อ่าเรียกออกมาแล้วนะครับก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะทุกคน นี่ นี่นะครับอ่ะ ก็จะวิ่งออกมาอย่างนี้นะครับก็ไม่ได้มีอะไรนะ ซึ่งเลือดนะครับที่เรียกออกมาได้เนี่ยก็จะอยู่ที่มานาของเรานะยิ่งมานาเราเยอะนะครับเลือดก็ยิ่งเยอะ โอเค นะครับ ตัวต่อไปนะครับเป็นเจ้าแทงนะครับ ซึ่งความสามารถของแทงนะครับ อ่าจะเป็นการป้องกันพี่ Sung Jin-Woo นะครับ ซึ่งเรียกออกมาแล้วนะ มันก็จะไม่ได้ทำอะไรนะครับ มันก็จะยืนอยู่ข้างหลังนะ มันเป็นเหมือนตัวกันบ้านอะเออ แล้วก็เจ้าแทงนะครับ เลือดมันเนี่ย จะเพิ่มทีละ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตาม max เลือดนะ ทุกๆหนึ่งวินะครับ เออ แล้วก็สูงสุดเนี่ยอยู่ที่สามร้อยนะ อืม นี่ เห็นปะ ทุกคน มันก็เรียกออกมาแล้วมันก็จะไปยืนอยู่อย่างนั้นอะ ยืนกันอยู่อย่างนั้นนะครับ แล้วเลือดมันก็จะเพิ่มทีละ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตาม max เลือดนะ ยิ่งเลือดเยอะนะครับ แม่งยิ่งเพิ่มเยอะนะครับ ทุกคน อืม เพิ่มทุกวินะ สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค นะครับ อ่ะ ตัวต่อไปนะ อ่ะ healer นะครับ ดูว่าในอนิเมะเนี่ยน่าจะเป็น บินมายองกูวะ เออ น่าจะใช่นะครับ อืม ซึ่งความสามารถของเจ้าตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นการ เพิ่มเลือดให้กับทหารเงาตัวอื่นนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ที่อยู่รอบๆตัวของแกนะครับ อืม เพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ทุกๆห้าวินะครับ อืม นะครับ นี่ อ่ะ ก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะครับ ก็เรียกออกมาเพื่อฮิวเฉยๆนะ นี่เห็นปะ ระยะฮิวก็ค่อนข้างที่จะกว้างอยู่นะครับทุกคน คือมันจะฮิวให้กับทหารเงาตัวอื่นนะ โอเค นะครับ ตัวต่อไปนะครับ ตัวสุดท้ายนะ จะเป็นเบรุนะครับ ซึ่งตัวนี้น่าจะ น่าจะคุ้มค่าสุดแล้วป่ะ เบรุเนี่ย นะ ซึ่งเบรุนะครับ อ่า ถ้าเกิดว่าเรียกออกมานะครับ มันจะ บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ เอช พี นะครับ ให้กับ อ่า ตัวอื่นที่เรียกออกมานะ เออ แล้วก็ จะเพิ่ม damage ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับ ตัวที่ อะไรวะเนี่ย อ่ะ โอเค ทุกครั้งที่เบรุนะครับ คิวมอนได้นะ มันจะเพิ่ม damage นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็จะเพิ่มเลือดนะครับ ทีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อืม แต่ว่า ความสามารถมันยังไม่หมดนะครับ มันยังมีอีกนะ ซึ่งเบรุเนี่ยมันจะมีแบบว่า เหมือนกับของเกมบาเจียที่แบบอยู่ดีๆคำรามอะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งเบรุก็ทำได้เหมือนกันนะ เออ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเบรุเนี่ยมันคำรามนะครับ มันจะกัน กันสถานะให้กับ Sung Jin-Woo ได้ด้วยนะ เออ แล้วก็กันสถานะของตัวเองได้ด้วยนะครับ อืม ซึ่งทำ damage ด้วยนะ ไอ้ทุกครั้งที่มันคำรามเนี่ย เออ ซึ่งในเกมนะครับ มันเขียนบอกไม่หมดนะ อ่ะ โอเคนะครับ ก็สำหรับ Sung Jin-Woo ร่าง Vanguard นะครับ ก็มีเท่านี้นะ เออ ซึ่ง damage มันมันสามารถเวอร์ได้มากกว่านี้นะครับทุกคน ซึ่งแต่ มันต้องใช้ mana นะครับ นี่ passive มันถึงทำงานนะทุกคน ยิ่งมาเสีย mana นะครับ damage ก็ยิ่งเพิ่มเยอะนะครับทุกคน เห็นปะเออ แล้วถ้าเกิดว่ามี เขาเรียกว่าไง พวกทหารเงาตายอยู่ใน อ่าอยู่ในระยะเนี่ยก็จะเพิ่ม damage เข้าไปอีกนะอืม นี่นะครับ แต่ถ้าเราเปิดทิ้งไว้ตลอดนะครับมันก็จะเสีย mana ตลอดนะ นี่ โอเคคือถ้าถ้าใครที่มีโมนาเนี่ยผมบอกเลยว่า damage เนี่ยค่อนข้างที่จะเวอร์นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราเรียกทหารเงาออกมาเนี่ยผมคิดว่าน่าจะ เลือดค่อนข้างที่จะเยอะเออ นะ โอเคนะครับก็คลิปนี้นะครับก็มีประมาณเท่านี้นะครับใครที่ชอบนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ